ก็ขอบคุณที่เห็นหน้าปกเห็นชื่อแล้วก็กดเข้ามาชมนะคะ ยังไงลองกดติดตามนะคะ แล้วก็กดชมให้จบนะคะ แล้วก็ชิมแล้วนะคะ ปรากฏว่าอร่อยค่ะนะคะ ชิมแล้วอร่อย บ้านไหนที่มีฟอยล์พอดีวันนี้เราไม่มีเราก็เลยไม่ได้เอาฟอยล์ปิด นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เราทิ้งครัวไว้นะ ไม่ได้ล้างจานไม่ได้เก็บครัวเลยเราก็เลยคิดว่าทำเมนูนี้ดีกว่า จะได้แบบว่ามีเวลาสำหรับไปล้างจาน แล้วก็เตรียมตัวตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาชมแล้วก็ เดี๋ยวไปดูวิธีทำใน ข้างในกันนะคะ ดูให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ตื่นเช้ามาแล้วค่ะ เป็นเวลา ตี 5กว่าๆแล้วนะคะ เมื่อวานเราไปทำสวยได้ค่ะ วันนี้เช้าเราต้องตื่นมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ
จานก็กองไว้นะคะ บอกกับที่บ้านว่าไม่ต้องล้างนะ เดี๋ยว ปล่อยไว้วันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะมาล้างนะคะ ทั้งหม้อไหอะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้ล้างเลยนะ แต่เราจะทำกับข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยว จานชามเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาล้างที่หลังนะคะ ไปค่ะ ไปทำกับข้าวกัน ก็มา เตรียมล้างภาชนะนะคะ ที่จะล้างผักของเรานะคะ ผักวันนี้เราก็ใช้แค่หอมใหญ่นะคะ แล้วก็พริก3สี สีเหลือง สีแดง สีเขียวนะคะ พริกยักษ์นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราก็นำผักนะคะ ทั้ง เนี่ยค่ะ 4 อย่างเนี่ยนะคะ มาหั่นนะคะ หั่นหอมใหญ่ หั่นเล็ก หั่นใหญ่อะไรก็ตามสะดวกของแต่ละบ้านเลย บ้านเราหั่นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้แบบข้องอนะคะที่เป็นห่อเล็กนะคะก็เอามาลองกะจำนวนดูซิว่า มันจะพอดีกับถาดแก้วหรือเปล่านะคะปรากฏว่าโอเคก็เลยใส่ไปหมดทั้งห่อเลยนะคะอันนี้ห่อละประมาณ225กรัมหรือไงเนี่ย เราก็นำไปล้างน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ภาชนะของเรา นะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะเผื่อไว้ไม่ให้เขาติดกันนะคะเราก็ใส่นมนะคะ1กล่องนะคะอันนี้เป็นนมเดนมาร์กนะคะ1กล่องแล้วก็หั่นไก่นะคะใส่ลงไปค่ะ ผักที่มีอยู่นะคะใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เติมน้ำนะคะลงไปประมาณ300 ml นะคะใส่เกลือลงไปด้วยสักเล็กน้อยนะคะเอาเข้าเตาอบนะคะที่ไฟประมาณ200 องศานะคะไฟบนล่างนะคะ เราก็จะมา ล้างจานนะคะ ล้างจานระหว่างที่รอเจ้ามักกะโรนีสุกนะคะเราก็จะมาล้างจานค่ะ ล้างจานก็ถ้ามันเยอะเราอ่างเราเล็กนะคะก็ล้างเป็นชุดๆไปนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆล้าง ทำความสะอาดเป็นชุดๆไปนะแล้วก็เอาชุดล้าง น้ำยาล้างจานแล้วก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอาขึ้นไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาอีกชุดหนึ่งล้างนะคะจะได้ไม่เยอะแยะไปหมดเลย
เมื่อเราล้างจานอาบน้ำแต่งตัวอะไรเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามักกะโรนีของเราเนี่ยค่ะออกมานะคะ ที่มันสุกแล้วนะคะ มาตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เราก็พอดีในตู้เย็นมีชีสแผ่นนะคะ ก็เอาชีสแผ่นลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอากลับเข้าไปอบใหม่ แล้วเราก็ไปแต่งหน้าแต่งตัวอะไรของเราต่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยกออกไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักชิมสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเสิร์ฟลูก โอ้ควันเฉยๆ ร้อนค่ะ สุกค่ะ โอเคผ่านค่ะ นึกขึ้นมาได้ว่าลืมใส่อะไรไหมคะพริกไทยเกลืออะไรเพิ่มนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศเดี๋ยวให้ลูกใส่เพิ่มเอานะคะ นี่นะคะ ไปดูเอาซอสพริก ซอสมะเขือเทศมาไว้เพิ่มให้ลูกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ข้อแนะนำนะคะ ก็คือว่า ลองปรุงใส่เกลือใส่อะไรนะคะ ลงไปในนมก็ได้เนาะ แล้วก็ชิม แต่ว่าก็ไม่ต้องปรุงให้มันเข้มข้นมาก เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเติมพวกเครื่องปรุงรสชาติเนี่ยนะคะ ได้ทีหลัง <laughs> น้ำลายไหลกัน นะคะ แล้วก็ถ้ามีฟอยล์นะคะ เอาปิดไว้แล้วก็อบไปนะคะ ก็ได้นะ มันก็จะสุกเร็วกว่านี้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ